ค่ะ เอฟ ซี นะคะพบกับแอดมินนะคะทาง ปู่องค์ดำนะคะที่ตำหนักของช่างจรวดนะคะ มาตามโค้งสุดท้ายนะคะของช่างจรวดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มาเจอ
มาสรุปเลข
จากโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
โค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะมีฝันเพิ่มเติมบ้างเนาะค่ะ
ฝันว่ากบติดเบ็ดสามตัว
กบติดเบ็ดสามตัว
ครับ แต่ผมปล่อยไป เจ็ด สามหนึ่งเนาะ
อืมฝันว่ากบติดเบ็ด
ครับ
ฝันเมื่อไหร่เนาะค่ะเนี่ย
ฝันเมื่อคืน
คืนวันพระเนี่ยบ่
ครับ
โอ้วันพระ
ไม่ใช่ไว้ก่อนวันพระวันนี้วันพระ
วันโกน
วันโกนครับ
อืม
ที่ที่ที่ปล่อยงวดก่อนเนาะแต่ถ้าโค้งสุดท้าย
ไป ไปยังไงมายังไงเนาะค่ะถึงได้
ฝัน
กบติดเบ็ด
ฝันว่าเดินไปตรงโคก ผมปักเบ็ดไว้ ประมาณสี่คันแหละ แต่ว่ากบอ่ะมันติดเบ็ดสามคันกบตัวไม่ใหญ่นะประมาณนี้
เท่าแขน
ครับ เท่าแขน กบก็ต้องมีเก้ามันติดเก้า
มันมันมันติดเบ็ดคนละคันละคันเลยบ่สามคันเลยบ่
ครับสามคัน
สามตัว
สามตัว ถ้าติดกบสามตัวเนาะ
ค่ะ ตีว่ายังไงเนาะค่ะบัดนี้
กบก็เก้าแหละ สามตัวนี่ เดี๋ยว เอาไงดีนะติดกบเดี๋ยว ถ้าความถ้าผมนะ มันมีเก้าอยู่ตัวหนึ่งแหละ แต่ติดกบอ่ะมันติดสามตัว เบ็ดสี่คันกบเก้า กบก็คือเก้าสามตัวก็สามเก้า
ค่ะ
สามเก้ามาแล้ว
ค่ะกบเก้าแกบเก้า
อืมเก็บเก้า
แกบก็เก้าเนาะแกบเนาะ
ครับ
ตีเป็นภาษาเขมรก็แกบก็เก้าเหมือนกัน
ครับ
กบก็เก้าเหมือนกัน
เก้า คัน นี่สามเก้าเก้าสามนะกบติดเบ็ด
อืมเก้าสามสามเก้า
ฝันว่ากบ ครับ
ค่ะอันนี้คือฝันในโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ฝันโค้งสุดท้าย
ค่ะ
สุดท้ายก็แค่นี้ สามเก้าเก้าสาม
อืม
แต่ผมว่าผมวันนี้ผมถูกสามตัวตรงแหละ
คิดว่า
คิดว่านะ
คิดว่าไม่ต้องคิดอ่ะ
อืม
ถูกแน่นอน <laughs>
นี่กบ กบติดเบ็ดอะ เอ๊ะ ก็ก็ยังชอบสามเก้าเก้าสาม
อืม
มาตัวหนึ่ง
ก็แล้วแต่พี่ช่างจะชอบเนาะ
ครับ
ตีได้อย่างนั้นน่ะเนาะ
เมื่อตีว่ากบติดเบ็ดสามตัว
ค่ะ
แต่เบ็ดมันสี่คันเนาะ เบ็ดมันสี่ อืมสี่สามเก้าวะเนาะ เลขเยอะอีก
ถ้าสามตัว
กบสามตัวกบ เก้าสี่ ผมว่าสี่สามเก้าแหละ
สี่สามเก้าเนาะถ้าสามตัวเนาะ
ครับ ครับเพราะว่าบทเบ็ดสี่คันแต่ติดติดเบ็ดอ่ะสาม
ค่ะเอามาดูเลยค่ะพี่ช่างเนาะเดี๋ยว
ครับ
เอฟ ซี รอ ยังไม่โชว์ตัวเลขเลยไม่ต้องคุยว่าอย่างนั้นนะคะ
แต่คุย
ค่ะ เอฟ ซี ก็ใจร้อน <laughs> อยากดูอยากดูตัวเลขนะคะ
<laughs> อยากดู เห็นประมาณนี้แหละ
ค่ะคุยนานๆก็ไม่เห็นตัวเลขเลยนะคะ
ถ้าถ้าบอกเลขมันจะเยอะ นี่โค้งสุดท้ายแต่นี่เป็นเลขฟ้าผ่า
อันนี้เลข
นี่เป็นเลขอันนี้เป็นเลขที่พี่พี่ฝันเห็นพี่พี่พัน
จ้ะอันนั้นคือลงไปแล้วเนาะ
ลงไปแล้วอันนี้ก็ก็คือเลขเลขรถที่มาขับรถมาหาเนี่ย
ลงไปแล้วรอบแรก
ห้าเก้าหนึ่งเก้าห้า
อืม
แต่ฝันโค้งสุดท้ายก็คือสามเก้า
ค่ะ
สี่เก้าสามลองตัดไป เสี่ยงรัฐบาล ไทยดู
ค่ะ
ครับ ก็ ก็ผมชอบผมชอบ นี่แหละถ้าถ้าเป็นเลขชอบเนาะ
ชอบตัวไหนเนาะค่ะพี่ช่าง
อันเนี้ย
ชอบหนึ่งสามหนึ่งบ่
สามหนึ่งแล้วก็
หนึ่งเก้าอ๋อเก้าหนึ่ง
ชอบสามตัวครับประมาณนี้ ถ้าเป็นเลขชอบโค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายชอบ
เพราะว่าใครที่มีทุนน้อยเพราะว่าประมาณประมาณนี้แหละ
ตรงที่วงกลมใช่ไหมคะ
ตรงวงกลม
อืม
เจ็ดสามหนึ่งกับเก้าหนึ่งแล้วก็สามเก้า
ค่ะอันนี้คือเลขที่ชอบส่วนตัวของ
เลขเลขชอบส่วนตัว
พี่ช่างนะคะ
ครับ ก็ ไม่มีใครรู้เลขออกตัวไหนเนาะแต่ข้อความชอบ
จ้ะ
แต่ถ้าคนที่ชอบเรื่องเลขคุยเลขยังไงก็สนุกถ้าคุยเรื่องเลข
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ ก็ให้กำลังใจคนที่ให้เลขและคนที่
ค่ะ
มาหาเลข
จ้ะ
ครับ ว่าเลขนี้แหละ
เนาะไกลด้วยเนาะ
รัฐบาลไทย นะครับ
ไกลด้วย
มาไกลด้วย
ค่ะแอดมินเดินทางมาไกลเด้อนะคะจากสังขะนู่นน่ะ
ครับเดินทางมาไกล โค้งสุดท้ายครับมาจากสังขะ
เลยสีขอมาอีกเนาะ
โอ้
ไกลนะคะเส้น
ไปกลับนี่จะร้อยกว่าโลอ่ะ
ใช่ค่ะร้อยกว่ากิโลจริงๆ
ไปกลับร้อยกว่ากิโล
ค่ะ
ครับโค้งสุดท้ายมีแค่นี้
ค่ะ
ไม่มีหลายโค้ง
จ้ะ
ถ้าโค้งจะบอกไม่ทันไม่ถ้าบอกแล้วจะซื้อไม่ทัน
แล้วมันจะหลุด ค่ะเดี๋ยวมันจะหลุดโค้งเนาะ
หลุดโค้งถ้าหลายโค้งหลุดโค้ง
<laughs> ค่ะ
เป็นแค่แนวทางไม่ให้หลงทางเนาะ
ค่ะ
เราถ้ามีแนวทางแล้วคนที่ยังไม่มีเลขในใจแล้วก็ แบบมีเลขยังไม่มีเลขในใจ หรือว่ามาแล้วก็มาเห็นเลขแล้วก็ตกใจ
ค่ะ
ที่ชอบมีสามหนึ่งเก้าหนึ่งสามเก้า ไม่รู้ตรงกับสำนักไหนเนาะแต่ว่าเป็นเลขที่ชอบจริงๆกับฟันฟันได้
เลขที่ชอบเลขที่เราฝันได้นะคะมันมันมันก็มีแค่นี้แหละตัวเลขมันก็อาจจะตรงกับของคนอื่น
อาจจะมีตรงอื่นแต่นี่ปล่อยปล่อยก่อนคนอื่นเลยเจ็ดสามหนึ่ง
จ้ะปล่อยแล้วรอบแรกอะ
ปล่อยก่อนเขารอบแรกตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดจะจำได้
ฝันว่าฟ้าผ่า
เพราะเลขฟ้าผ่าเลขนี้ก็คือเลขรถ
จ้ะ
นักข่าวอมรินทร์
อืม
ขับรถพาพี่พันธ์มาสองรอบทะเบียนห้าศูนย์เก้าหนึ่งแต่ชอบชอบเลขนี้จับมา
อืม ค่ะ
แล้วก็โค้งสุดท้ายก็ฝันว่ากบติดเบ็ด ฝันว่ากบมาติดเบ็ดสามคันแต่ใส่เบ็ดนะสี่คัน
ค่ะ อืม
ก็เลยชอบ
ก็เลยตีเป็นสี่สามเก้า
สี่สามเก้า
ถ้าสามตัวนะ ถ้าสองตัวก็สามเก้าเก้าสาม
สามเก้า ครับแต่ถ้าชอบก็คือ ถ้าคนที่แบบ หาซื้อไม่ได้หรือว่างบน้อย
ค่ะ
ไม่อยากให้ซื้อเยอะเนาะ
จ้ะ
เงินในกระเป๋าของท่านก็ใช้จ่ายอย่างประหยัด <laughs> ชอบสามหนึ่งเก้าหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะ อ๋อ
กบติดเบ็ด
กบติดเบ็ดก็คือ
เมื่อเราเสี่ยงทายไว้แล้วว่าได้ได้ได้เงิน
อืม
เงินมาเข้าอ่ะเพราะว่าติดติดจริงนะกบไม่ใหญ่ประมาณแขนแหละ
ค่ะ แต่ว่าพี่ช่างนี่ก็ได้ ได้โชคได้ลาภตลอดเนาะ
ได้เรื่อยๆจะได้ไม่ค่อยเยอะ
ค่ะ
เท่าไหร่แต่ก็พอพอได้
โอ้ พอได้อยู่ก็หมื่นสองหมื่นอยู่เนาะบางครั้งนะคะก็ได้อยู่นะคะ
ครับ ก็พอได้อยู่ <laughs> บอกเยอะเดี๋ยวเขามายืม
<laughs> บอกเยอะเดี๋ยวเขามายืม <laughs>
<laughs> ก็ให้ไปเสี่ยงโชคเอาเนาะใครอยากถูกก็ซื้อเอา
จ้ะ
คือแต่ต้องตัดเล่นเป็นตัดให้เป็น
ค่ะ
คือบุญแต่ละคนคือ
ไม่เท่ากัน
ไม่รับประกันว่าเลขจะนี้จะออกแต่ว่ามันอยู่ที่บุญเราว่าตัดตัดถูกก็คือถูกอ่ะ
ค่ะ
บางคนเขาตัดถูกตัด หน้าตัดหลังไปแล้วก็ คือเลขที่ปล่อยไปอ่ะ มันจะต้องมีเลขในสองตัวที่เขาอยู่ในใจแล้ว ตัดแล้วถูกอ่ะ
ค่ะ
ครับ บางคนอาจจะตัดเจ็ดสามก็ได้ เจ็ดหนึ่งก็ได้ที่เลขฟ้าผ่า
ค่ะ
เลขรถบางคนอาจจะชอบห้าเก้าหรือห้าหนึ่งก็ได้ แต่แต่ความชอบผมก็ชอบสามหนึ่งเก้าหนึ่งและสามเก้า
อืม
ว่าเลขมันมาอย่างนี้
ค่ะ
คือเลขมันมีสิทธิ์มามันเป็นวงรอบของเลข ไม่ใช่สูตรคำนวณนะ
ค่ะ
นี่เป็นสูตรความฝันแต่ว่าเป็นเป็นวงรอบที่
ความฝัน
เลขมีสิทธิ์จะมา
จ้ะ
เก้าติดมางวดนี้เพราะว่าเก้า
เก้าติดมา
โอ้สามมาบ่อยแล้ว
สามมาบ่อยแล้วเก้าติดมา
หก เก้าติดมาแน่นอน
อืม
ครับสามก็มาบ่อย
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
ค่ะ
ก็คือว่า ก็ฝันแม่น
ค่ะ
เป็นสิบสิบคนที่ฝันแม่นในสุรินทร์แหละ ครับ
อืม ค่ะ
เป็นสิบสิบอะไรนะสิบคนฝันแม่น
ค่ะ แล้วก็ให้ เอฟ ซี เนาะที่รับชมอยู่เนาะ
ครับ
ก็ให้ ให้ ให้ช่วยตี
พี่ตี
ช่วยตีช่วยแปลด้วยนะคะกับความฝันของ
ครับ
อ่า พี่ช่าง
ใช่ ครับฝันได้ประมาณนี้
ค่ะ
ครับก็ว่าแต่ว่า ถ้าคนจะซื้อก็ต้อง ใช้วิจารณวิจารณญาณเนาะ
จ้ะ ในการรับชม
ในการรับชมแล้วก็ใช้สติในการ
ค่ะซื้อ
ซื้อ
ค่ะ
เพราะว่ามัน เราไม่รู้เลขออกตัวไหน
ค่ะ
ใช้สติแล้วก็ใช้สตังค์ในกระเป๋าแหละดูว่ามีประมาณเท่าไหร่
จ้ะ เล่น
แบ่งจับจ่ายใช้สอย
เล่นพอประมาณเนาะค่ะ
พอประมาณ อาจจะใบหนึ่งอาจจะเป็นนี่ใบหนึ่งเนาะลอตเตอรี่ใบหนึ่งนี่ใบหนึ่งนี่ใบหนึ่ง
จ้ะ
อันนี้ก็พอแล้วถ้าคนจะถูกอะ
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ยังชอบ เลขนี้เป็นเลขที่ตรงกับอาจารย์แมวตัวสุดท้ายนี่ตรง
อืม ตรงกันเลยใช่ไหมคะ
ตรงกับอาจารย์แมวแล้วก็ตรงกับ
อืม
พี่จอยเลขสามหนึ่งอ่ะ
อ๋อ เลขตรงกับอาจารย์แมวแล้วก็พี่จอยด้วยสามหนึ่ง
ครับสามหนึ่งนี้
อืม
มีสิทธิ์มาเพราะว่าอันนี้ผมปล่อยสิบเจ็ดเลย
ค่ะ
ผมว่านะ
ก็ประมาณนี้แล้วก็ไปตรงกันหลาย
หลายสำนัก
หลายสำนักอยู่เนาะ
ครับสามคน
ค่ะ ถ้ามาตัวนี้ก็
มีเฮ
มีเฮนะคะ
มีเฮมีเงินเต็มกระเป๋าแหละ
จ้ะ ค่ะ สุดท้ายนี้พี่ช่าง
ครับ คราวนี้ก็ให้ เอฟ ซี เอาเลขไป จับจ่ายซื้อ
ค่ะ
ว่าเลขไหนที่
ชอบเนาะค่ะเนาะ
ชอบที่ช่างปล่อยไปแล้วโดนใจแล้วก็ชอบชอบก็จัด ถ้า
ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะ
ถ้าขัดใจก็ผ่านไปก่อนเราวันหน้า
จ้ะ
ลอตเตอรี่ยังอยู่กับเรานานจนชั่วชีวิตแหละ
จ้ะ
เรายังเจอกันอีกหลายคลิป
อืมค่ะ
ตราบใดที่กองสลากยังไม่ยกเลิก
จ้ะ
เราก็เจอกันตลอดอย่างนี้แหละ
<chuckles> ค่ะ
คุณรัฐบาลไทย
จ้ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณพี่ช่างมาก
สุขภาพแข็งแรง
ๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีจ้า